น้ำมนต์กินข้าวกับอะไรลูก
ตำบักหุ่งครับ
ไหนลูกไหนตำบักหุงมน
อืมครับ
ตำบักหุงกับอะไรลูก
ปลาทู
ปลาทูตัวใหญ่ปลาทูจัมโบ้
อืม
ปลาทูจัมโบ้ ตำบักหุง ตำบักหุงมีอะไรด้วยนี่ มีตอนปลาแดกด้วย
ครับ
เอามนลองโซยสิมนลองโซยสิ
จะกินปลาทู
จะกินปลาทู
แต่ว่าแกะไม่
ปลาทูตัวเบิ่ม
เดี๋ยวปลาแดกนะ
อย่าเอาปลาแดกเด้
อ๋อ
ตำบักหุง มีปลาแดกสองตัวใหญ่ อ่ะ เอาลองชิมดูซิว่ามันอร่อยหรือเปล่า ตำบักหุงเผ็ดไหมลูกชิมหรือยังชิมตำบักหุงหรือยัง
ชิมแล้วแม่
เป็นยังไง
อร่อย
เอาหล่นแล้ว เผ็ดไหมเนี่ย แม่ทำว่าทำไม่เผ็ดนะ
จริงเหรอ
เอาตำบักหุงใส่ข้าวสิ กินข้าวกับตำบักหุงนะครับ FT
อืม อ่ะยกช้อน
กับปลาทูจัมโบ้ปลาทูสองตัวจัมโบ้ปลาทูตัวละ80 บาท ตำบักหุงมีปลาแดกด้วยปลาแดกตอนใหญ่ ปลาแดกตอนใหญ่สองตอน ฉีกกันไปเลยครับ ฉีกกันไปเลยครับตัวใหญ่ๆ
เอาไปวุ้นแล้ว
มนบอกไม่เอาปลาแดกเด้อ
เอาไปวุ้น
เอาแต่ปลาทูไม่เอาปลาแดก <laughs> อยากกินตำบักหุงแต่ไม่เอาปลาแดกเอาแต่ปลาทู เป็นไงเนื้อปลาทูนะลูกจืดไหมเพราะว่ามันตัวใหญ่เขาบอกว่ากลัวว่าเนื้อมันจะจืด นัวอยู่ไหม
นัว
อ่ะ
ไฟในบ้านก็ไม่สว่าง กิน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 
ร้อนลูก
เผ็ดละสิ เผ็ดหรือเปล่า เอา
เลยครับ
แม่ว่าทำไม่เผ็ดนะ กินข้าวกับตำบักหุงแบบลาวๆตำบักหุงแบบบ้านๆ สีสันแบบบ้านๆอ่ะตักลูกตักอ่ะน้องก็ไม่ตักปลาแดกสิ
เดี๋ยวแบบจะถึงอ้าว
มีเม็ดกระถินด้วย
มันเอาพริกมาด้วยจริงๆ
ตำบักหุงนั่นนั่นซดตำบักหุงเลย เอา ข้าวตามไปแกะปลาทูให้
ว้าแต่ไปวิ่งเลย
แกะเนื้อปลาทูให้ น่ะยกมือแล้ว ถ้ายกมือนี่แปลว่าใช้ได้ ใช่ไหมครับ บอก FC สิว่าลูกว่ามันเป็นยังไงรสชาติ
ก็เผ็ดอยู่
ก็เผ็ดอยู่แล้วมันอร่อยไหมล่ะ
ครับ
อ่ะก็บอก FC เดี๋ยวมนกินข้าวก่อนนะครับ
มากินข้าวก่อนนะครับ
ฝากช่องด้วยลูก
ต้องขวัญน้ำ
บุญขวัญอะไรลูก
บุญขวัญชาแนลครับสวัสดีครับ
อย่าลืมอะไรนะอย่าลืมอะไรนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามใคร อย่าลืมกดติดตามช่องน้ำมนต์ด้วยนะครับช่องน้ำมนต์ก็ ช่องบุญขวัญชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย